นี่ค่ะ ห้ามเปลี่ยนช่องเด็ดขาดต้องบอกเลยวันนี้แต่ละข่าวของเรานี่น่าติดตามทั้งนั้น
ใช่เลย ใช่แล้วนะครับข่าวแรกของเราวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้านะครับของเหตุเพลิงไหม้เรือสำเภาที่ก็มีการใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับเรื่องพระนเรศวรกันนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตกันว่าสาเหตุเนี่ยมันคืออะไรกันครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับเรือสำเภาโบราณที่เคยใช้ถ่ายทำภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรเมื่อเวลาประมาณสามทุ่มของคืนวันที่เจ็ดมีนาคมนะครับที่ผ่านมาความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยก็ยังคงปักใจเชื่อว่าสาเหตุเกิดจากเศษเอฟเฟกต์นะครับของการแสดงแสงสีเสียงวันเปิดตัวตลาดน้ำแต่ว่าก็ยังคงให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยมันเกิดจากอะไรจริงๆครับ
เบื้องต้นพันโทวันชนะสวัสดีหรือผู้พันเบิร์ดผู้รับบทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเปิดเผยกับทีมข่าว True Insight ผ่านทางสายโทรศัพท์นะคะว่านักแสดงทุกคนรวมถึงหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลรู้สึกตกใจเมื่อทราบข่าวเพราะว่าท่านมุ้ยตั้งใจจะมอบเรือให้เป็นสัญลักษณ์สำคัญของตลาดน้ำย้อนยุคที่จะใช้เป็นอุตสาหกรรมภาพยนตร์ต่อไปค่ะ
นอกเหนือจากความผูกพันที่ผมมีในหนังแล้วอ่ะ มันยังมีความสัมพันธ์ที่มีความสำคัญในเรื่องของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ คือเราเรานึกถึงเรือสำเภาลำนี้เนี่ยเราไม่สามารถจะไปหาที่ถ่ายแบบไหนที่มันจะถ่ายได้รอบด้าน เอากล้องไปลอยน้ำอยู่แล้วก็ถ่ายเรือได้รอบด้านแบบเนี้ย
อืม
ซึ่งหมายความว่าเรือลำนี้ปัจจุบันเนี่ย ที่มันลอยอยู่มันลอยอยู่มันไม่ได้ยึดติดอยู่กับอะไรอ่ะมันลากไปลากมาได้ถ้าเอาเรือลำนี้นะ ไปลอยในแม่น้ำเจ้าพระยาปัจจุบันนี้อ่ะมันก็ลอยได้เลยอ่ะเอ่อท่านมุ้ยก็คงจะเสียใจเพราะเนื่องจากว่า ต้องการที่จะให้สิ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ถ่ายทำแบบ one stop service ได้เลยอ่ะ
และในกองอย่างนี้มีมีไลน์กรุ๊ปคุยกันของของกรุ๊ปหนังหรือว่าของนักแสดงไหมครับแล้วมีการพูดถึงเรื่องนี้ไหมพี่
มีครับในในกลุ่มก็ส่วนใหญ่ก็โอ้เสียดายว่ะอะไรทำนองเนี้ย ไม่น่าเลยเนาะเอ้ยมันไหม้ยังไงเขาคุยกันนะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วนักแสดงที่ ที่ถ่ายทำแบบณณเกิดเหตุ ที่ไหม้อ่ะเขาไม่อยู่ในพื้นที่ครับเขาก็เลยไม่ทราบว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมมันถึงไหม้ซึ่งปัจจุบันก็ยังยังหาเหตุการณ์เหตุผลอยู่ว่าทำไมมันถึงไหม้ครับแต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะไหม้เฉพาะโครงข้างนอกนะ
อืม ครับ
แต่ความเสถียรของมันก็ยังคงคงคงอยู่ก็อาจจะต้องบูรณะกลับขึ้นมาใหม่
อืม อืม แล้วเท่าที่คุยกันท่านมุ้ยหรือนักแสดงคนอื่นๆมีมีการคุยกันว่าจะกลับไปดูเรือที่ไหม้ไหมครับ
ไปครับไปเพราะว่านอกเหนือจากเราถ่ายทำพระนเรศวรจบแล้วอ่ะมันยังต้องเป็นพื้นที่ถ่ายทำต่อไปอีกแล้วก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของกาญจนบุรีต่อไปอีก
โอเคนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เรือลอยแม่น้ำ
นี่นะครับก็คือภาพของเรือที่เราได้เห็นกันไปนะครับเรือโบราณจากตำนานสมเด็จพระนเรศวรนะครับเอ่อเรือลำนี้เนี่ยเคยถูกใช้ในภาคสามภาคสี่แล้วก็ภาคห้าโดยมีการดัดแปลงรูปลักษณ์ภายนอกนะครับซึ่งก็เปิดตัวครั้งแรกในตอนที่สามหรือว่าตอนยุทธนาวีครับเมื่อเจ้ากรุงละแวกนะครับต้องการดูท่าทีแล้วก็ฝีมือของกรุงศรีอยุธยาจึงมีการสั่งให้จราชนชาวจีนฝีมือกล้าชื่อจีนจันตุนะครับตีเรือสำเภามามอบแล้วก็ให้เขาเนี่ยไปลอบสืบความมาครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ถูกจับพิรุธได้จนต้องตีสำเภาหนีกลับกรุงละแวกโดยสมเด็จพระนเรศวรนะครับทรงนำทัพเรือออกตามจนเกิดยุทธนาวีขึ้นกินเวลาทั้งหมดเนี่ยกว่าแปดปีครับ
สำหรับตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาคสามนะคะเข้าฉายตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะโดยมีชูชาติทรัพย์สุทธิพรรับบทพระยาจีนจันตุค่ะก่อนถ่ายทำเรือลำนี้ถูกออกแบบให้ใช้งานได้จริงลำเดียวในโลกนะคะจากฝีมือของอาจารย์กนกขาวมาลาแห่งพิพิธภัณฑ์เรือไทยและประสานขวัญโพชาจากกรมอู่ทหารเรือเป็นทีมออกแบบโครงสร้างเรือสำเภาจีนโบราณนะคะซึ่งมีความยาว สามสิบห้า เมตรกว้างประมาณ แปด เมตรความสูง สอง ชั้น ห้า เมตรใช้ฝีพาย เจ็ดสิบสอง คนประจำ สามสิบหก ช่องพายค่ะ
นะครับผู้ออกแบบก็ใช้เวลาค้นคว้าข้อมูลจากพงศาวดารไทยแล้วก็บันทึกประวัติศาสตร์ของต่างชาติที่เข้ามาในสมัยอยุธยานะครับนับร้อยเล่มเลยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยท่านมุ้ยครับก็มีการกำกับดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษาแนะนำกับผู้ออกแบบและก็ทีมสร้างอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดครับใช้เวลาทั้งสิ้นเนี่ยในการสร้างและก็ตกแต่งถึงหกเดือนด้วยกันด้วยงบประมาณเนี่ยเกือบ สามสิบ ล้านบาทครับโครงสร้างก็เป็นเหล็กนะครับแล้วก็ใช้ไม้ประกอบและตกแต่งทั้งลำมีอายุการใช้งานเนี่ยมากกว่า สามสิบ ปีเลยแหละครับโดยก็มีการสามารถปรับเปลี่ยนนะครับเป็นเรือสำเภาแบบตะวันตกได้เพื่อนำไปใช้ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอื่นๆซึ่งก็จะเป็นประโยชน์นะครับต่ออุตสาหกรรมภาพยนตร์ของไทยต่อไปในอนาคตด้วยแหละครับ
ซึ่งก่อนที่จะเกิดเหตุสำเภาจีนถูกจัดโชว์ในสวนน้ำกองถ่ายค่ายสุรศรีของกองพลทหารราบที่ เก้า ค่ะและเกิดเหตุเพลิงไหม้ในวันฉลองเปิดตลาดน้ำนั่นเองเบื้องต้นนะคะกองพลทหารราบที่ เก้า และชาวจังหวัดกาญจนบุรีอยากจะบูรณะเรือขึ้นมาใหม่เพราะว่าอยากจะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดต่อไปค่ะ
คือการแสดงนะครับ
อืมก็เมื่อวานนี้เองนะ
ใช่เสียดายมากๆเลยนะคะสวยงามแต่ว่าในเรื่องของการที่จะบูรณะใหม่ก็ต้องใช้เงินทุนมหาศาลเหมือนกัน
ใช่พักเคยไปมาครั้งหนึ่งโหแบบมันมันใหญ่มากแล้วคนไปเที่ยวกันเยอะมากที่นั่นน่ะนะครับเพราะว่าก็เป็นกองถ่ายทำของพระนเรศวรด้วยในตอนนั้น
ใช่ค่ะยังไงก็เดี๋ยวดูนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคงจะสืบหาสาเหตุต่อไปนะคะ